บุรีรัมย์น่าอยู่ รวมทุกเรื่องที่อยู่ของคนบุรีรัมย์ บุรีรัมย์น่าอยู่ คือตลาดกลางในการหาบ้านที่น่าอยู่ ตามความต้องการของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่ง บ้านมือสอง ตึก หอพัก บ้านเช่า ที่ดิน หรือสร้างบ้านเราก็มีให้บริการ โดยบุรีรัมย์น่าอยู่ไม่ได้เป็นนายหน้า แต่บุรีรัมย์น่าอยู่จะเข้ามาเป็นตัวกลาง ช่วยให้ผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกันได้ง่ายขึ้น แถมใช้งานได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย นอกจากนี้บุรีรัมย์น่าอยู่ยังเป็นตัวช่วยในการบอกเล่าเรื่องราวความน่าอยู่ของเมืองบุรีรัมย์ วันนี้บุรีรัมย์มีอะไร น่าอยู่บอกโปร บุรีรัมย์น่าอร่อย น่าอยู่พาไหว้ โดยภายในเว็บน่าอยู่ยังประกอบไปด้วยฟังก์ชันอีกมากมายที่คอยช่วยทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เช่น ค้นหาบ้านตามโซนทั้ง 12 โซนรอบเมืองบุรีรัมย์ ทัวร์บ้านแบบ 360 องศา โครงการเปิดตัวเร็วๆนี้ บุรีรัมย์น่าอยู่ รวมทุกเรื่องที่อยู่ของคนบุรีรัมย์